ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักเกี่ยวกับกิจกรรม สถานีทางทหารซีซั่นหนึ่งกิจกรรมที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพชรตาผลงาน ผนึกชนิดต่างๆ อีเตอร์สำริดและพลังงานต่างๆนะครับ
และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ
ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์เขามีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่จาก สอง คลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ อันนั้นเป็นแค่เรียกน้ำจิ้มนะฮะ แต่นี้จะเป็นกิจกรรมจริงๆ ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเขาจะบวกพลังให้เยอะมาก หลักๆเลยก็คือเขาก็จะให้เราเล่นรอยแยกห้วงมิติ เพื่อให้เราทำการสู้และเปิดเส้นทาง หลังจากที่เราเปิดเส้นทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้รับของตามเงื่อนไข การที่เราสามารถยึดครองดินแดนรอยแยก ได้มีจำนวนมากก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับเรียกได้ว่ากิจกรรมนี้มีแต่แจกกระแจก แล้วก็จะมีในส่วนของหินผลึกรอยแยก ตรงนี้เราสามารถมาทำการอัพเทคโนหินผนึกได้ เขาก็จะบวกพลังเพิ่มเติมให้นะครับ ซึ่งบวกพลังให้เยอะนะ เนี่ยอย่างตอนนี้ บี พี อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ลองกดอัพไปครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งแสนหกหมื่น แล้ว แต่เขาจะไม่ใช่ บี พี ด้านนอกนะครับ เป็น บี พี ที่จะเอาไว้สู้ด่าน ก็หลังจากที่เรากำหนดแนวทางหรือเป้าหมายที่เราจะไปได้แล้วนะครับ เราก็กดทำการจิ้มในแผนที่ การที่เราจะเดินทางในแผนที่พวกนี้นะครับ ก็จะเดินได้ในระยะที่เราเดินทางมาก่อนหน้านี้ ถ้าเป็นพวกโซนหินจะได้รับของรางวัลเยอะหน่อยนะครับ เขาจะผลิตผนึกชั่วโมงละหนึ่งร้อย แต่ถ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่าจะบวกให้ ห้าสิบ ต่อชั่วโมง แต่แน่นอนบางเขตผนึกก็จะได้รับของรางวัลเยอะขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วในการขยายดินแดนเนี่ยเราก็เลือกดูว่าเราจะไปตรงไหน ยิ่งเราสามารถเข้าไปลึกเท่าไหร่ได้ก็จะเป็นผลดีกับเรามากนะครับ เพราะว่าหินหรือเหมืองที่ผลิตเขาก็จะบวกเยอะขึ้น เวลานั้นเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังๆบวก แปดร้อย อันนี้บวก หนึ่งพัน เนี่ยถ้าไปในโดมนี้ได้บอกเลยว่าโคตรเถื่อนนะครับ แต่แน่นอนก็ต้องผ่านตรงนี้ การต่อสู้ก็จะดุเดือดมากยิ่งขึ้นนะครับ แผนที่เขาก็จะมีเลเวลของเขาเนาะ ส่วนการเตรียมตัวทำศึกเขาจะให้เราเลือกฮีโร่สามตัวด้วยกันตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเวลานั้นเราสามารถปลดอัปเกรดเลเวลเทคโนเพื่อใส่ฮีโร่มากขึ้นได้ และการเดินนะครับเขาก็จะใช้พลังงานของฮีโร่ ซึ่งเวลานั้นเราสามารถทำการฟื้นฟูพลังงานได้นะครับ โดยใช้แต้มพลังงานตรงนี้ หรือก็จะมีช่วงเวลานับถอยหลังในการเติมพลังงานครั้งต่อไปอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าไม่คิดอะไรมากนะฮะก็เดินทางไปเก็บพั่วเราก็กดพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ห่างจากเราหนึ่งช่องนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกฮีโร่ หรือว่าจะเลือกตั้งฮีโร่แบบออกรบรวดเร็วก็ได้นะครับ แล้วก็กดเปิดศึก เขาจะใช้พลังงานอยู่ที่ ห้า และเขาก็จะมี skill ให้นะครับ เป็นหินผนึกที่รวบรวม ยิ่งมีมาก damage ยิ่งเยอะ เดี๋ยวเวลานั้นเขาก็จะมีเครื่องบินลงมานะครับ เป็นเครื่องบินหินแร่ แต่การเล่นแบบนี้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยเลือกตัวหลักเป็นแบบไหน หินแมลงจากแร่ แล้วก็กด skill เอานะครับ เก็บหินแร่แล้วก็ไปบวก เวลาในการต่อสู้ด่านจะมีไม่เยอะนะครับ ด่านหลังๆอาจจะต้องทำพลังหรืออัปเกรดเทคโน ของทางทหารเนี่ยให้มีความ แรงในระดับหนึ่งก่อนนะครับถึงจะสู้ได้ง่าย งั้นจะสู้ยากนะครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้ skill อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะจบได้ไวอันนี้ก็เคลียร์ไปพอมาถึงตรงนี้กดรับหินก่อนเลยครับปึ๊บแล้วก็ไปอีกเส้นทางหนึ่งอันนี้เราก็กดกวาดล้างก็ได้นะพื้นที่ราบโดยที่เราไม่ต้องสู้นะครับลดเหมือนกันแล้วก็มาตรงนี้บวกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เปิดศึกให้เรียบร้อย
ถ้าตรงไหนที่ขึ้นสีฟ้าเนี่ยแสดงว่าเพื่อนในขับของเรานะครับทำการยึดไว้เรียบร้อยแล้ว เวลานั้นเราก็ใช้เป็นทางผ่านได้นะครับเป็นทางเชื่อมโยง แต่ก็ต้องดูที่ขับนั้นๆด้วยนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเดินทางได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนยึดอยู่แล้วเราก็จะไม่สามารถท้าทายได้นะ
ในกรณีที่เพื่อนๆไม่สามารถยึดดินแดนต่อได้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องทำการสละทิ้งพื้นที่ก่อนสำหรับพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้นะครับอะไรพวกนี้ต้องทำการสละทิ้งนะเขาก็จะมี cooldown ในการสละทิ้งนะครับแล้วก็ไปยึดเหมืองแร่อื่นๆเขาก็จะมีให้เราท้าสู้อันนี้ก็จะมีเหมืองแร่เลเวลสามเดี๋ยวผมท้าสู้ก่อนนะครับก็เปิดศึกเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะได้เก็บแต่เหมืองแร่ Mission Fail แต่การต่อสู้เหมืองที่มีเลเวลสูงมากขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยง่ายนะครับเราต้องทำการอัปเกรดเทคโนก่อนก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆไปทำการเลื่อนขั้นก่อนนะครับเพื่อที่เราจะสามารถอัปเกรด buff ได้มากยิ่งขึ้นขั้นทหารก็จะมีภารกิจให้เราทำถ้าเราทำครบหมดนี่ถึงจะเลื่อนขั้นทหารสู่เลเวลที่สูงมากยิ่งขึ้นได้นะครับอย่างนี้เขาก็จะให้เรายึดครองดินแดนสามแห่งเลเวลหนึ่งหรือมากกว่าก็จะได้รับแกนพลังงานด้วยมีอัปเกรดเทคโนต่อสู้ตามที่เขากำหนดนะครับสร้างอัญมณีสองก้อนก่อนอื่นก็มาทำการอัปเกรดเทคโนก่อนนะครับเพราะตอนนี้เรามีผนึกอยู่เล็กน้อยเขาก็จะมีให้เราเลือกทรัพยากรเพิ่มจำนวนการผลิตหลายชั่วโมงนะครับอันนี้เราสามารถอัพได้แต่ให้อัพพวกเพิ่ม damage ก่อนตรงนี้จะสำคัญกว่านะครับงั้นเราจะยิงไม่เข้าอัปเกรดไปเรียบร้อยมาดูขั้นทหารหน่อยสิได้แร่ผลึกตรงนี้เดี๋ยวเรายึดครองดินแดนตรงนี้ก่อนนะครับท้าสู้เลเวลหนึ่งไปพอเลเวลสี่จากเจ็ตกี้ที่ลองเนี่ยยากพอสมควรนะครับ ไม่ง่ายเลยเลเวลสี่ ดูทรงน่าจะต้องพลังตกตกสามแสน หรือไม่ก็สองแสนกว่า เพราะมันยิงไม่เข้านะครับ skill ผนึกถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าจะเป็นหนึ่ง skill ที่จะทำ damage ได้แรงมากแต่เน้นให้กดตอนช่วงบอสหรือ monster พิเศษที่มีความถึก ในระดับหนึ่ง อ่ะอย่างนี้ฮะ ก็กดเข้าไปเลยเห็นไหมครับ จะทำให้ตายได้แบบ ง่ายดาย เสร็จแล้วก็ยึดได้ ยึดไปให้หมดนะครับสถานที่พวกนี้ ถ้าเรายึดครบจบเต็มแล้วเราไม่สามารถยึดได้ให้กดละทิ้งแผนที่พวกนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนอสูรผนึกรอยแยกนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เราก็กดทำการท้าสู้ไปได้เลยนะครับถ้าในกรณีที่มีพลังงานพร้อมแล้วพลังเราเหลือนะแต่ต้องดูก่อนนะครับว่า ตอนนี้มีบัฟพลังขึ้นมาแสนเจ็ดแล้วจริงๆไหวหรือเปล่า ใกล้เคียงทันอยู่ ถ้าเก็บผนึกจริงอะได้ ผมว่ากิจกรรมนี้ไลล่าได้เปรียบนะครับ เก็บผนึกจากตัวเขา แล้วก็เอามาทำการกด skill แต่รอผนึกอีกชิ้นหนึ่งก่อนครับ สาม เอาสี่แล้วกัน skill สีม่วง ดูยิงครับ ปั๊บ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  แรงเอาเรื่องแน่นอน สังหารแล้ว อย่าบอกนะมีสองตัว อ๋อ ตัวเดียว เรียบร้อยนะครับ ได้พวกแร่เลอร์มาด้วย หลังจากที่เราสังหารเสร็จสิ้นก็มากดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเลื่อนยศ แต่เงื่อนไขของเรายังไม่เสร็จนะ เขาจะให้เราเนี่ยไปหลอมอัญมณี การหลอมอัญมณีจะเป็นหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังเยอะขึ้นมากๆ แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้อัญมณีระดับไหน เขาก็จะมีตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าสีม่วง จนไปถึงสีทองนะครับ ถ้าได้สีทองก็จะดี <laughs> แต่ไม่ถ้าไม่ได้ก็เกลือฮะ อันนี้ได้เป็นสีไหน โอ้โห สีเขียวนี่เลยครับ และเป็นส่วนหัวด้วย ก็มาทำการฝังให้เรียบร้อย พลังที่บวกมาก็บวกถึงแปดร้อยนะครับ อย่างที่เห็น จากนั้นก็มาทำการหลอมอัญมณีเข้าไว้ หลอมเพิ่มเติมตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้น่าจะได้เป็นสีฟ้าเนาะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ กดไปอีกที่นึง อันนี้น่าจะสีเขียวนะครับ กดอีกทีหนึ่งริงสีเขียว บอกเลยว่าสีเขียวมาแบบรัวๆ มาไม่ให้ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว แล้วมาเป็นอันซ้ำด้วยนะ ฝังไปก่อนครับ อย่างน้อยๆก็ได้พลัง ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะ แต่ก็ได้พลังนะ และการที่เรายึดดินแดนรอยแยกได้เยอะเนี่ยก็จะมีผลกับอันดับด้วยนะครับ เขาก็จะมีอันดับบอร์ด ของรางวัลก็จะเป็นเศษปืนทอง และแร่รอยแยกที่เอาไว้ทำการอัปเกรดอัญมณี มีในส่วนของผลงานทหารนะครับตรงนี้ อีกอย่างตอนนี้เขามีในส่วนของกิจกรรม มีสองกิจกรรมด้วยกันนะครับ มีกิจกรรมเดินทาง ให้เราสังหารอสูรผนึกรอยแยกหนึ่งครั้ง ก็จะได้แร่รอยแยกแล้วนะครับ แล้วก็อัปเกรดขั้นทหารถึงขั้นสาม จะมีแกนพลังงานด้วย เอาไว้เพิ่มพลังงานได้ มีในส่วนของสำรวจนะครับ รวมอัญมณีห้าครั้ง อืม แล้วก็ยึดครองดินแดนในยี่สิบแห่ง ตั้งอาหารอสูรสองครั้ง สี่ครั้ง หกครั้ง แล้วก็มีอัปเกรดขั้นทหารเนี่ยถึงเลเวลสี่นะครับ อันนี้ก็จะได้ชิปเศษของไวเรส ขั้นห้าก็จะได้อีกห้า แล้วก็ขั้นหกนะครับ ก็จะได้อีกสิบ สองกิจกรรมนี้หลักๆไม่ควรพลาด ในส่วนของกิจกรรมเดินทางเนี่ยไม่แน่ใจว่า refresh ทุกวันหรือเปล่า แต่การสำรวจจะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ยึดดินแดนไม่บวกพลัง แต่อัญมณีเนี่ยบวกพลังโคตรเยอะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมจะอัพ buff เพิ่มเติมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าอัพตรงไหนดี เอ๊ะ ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็น่าสนทั้งนั้นเลยนะครับ พลังมันได้เยอะ แต่การอัพแต่ละครั้งนี่ไม่น้อยนะครับ <laughs> ได้หินแร่โคตรเยอะ มาหลอมอัญมณีกันต่อ ผมก็จะหลอมได้อีกสามเม็ด อันนี้สีฟ้านะครับ ไปต่อ สีทองไป สีฟ้าอีกแล้วนะครับ หลอมไปทีหนึ่ง สีฟ้าไม่เลยนะครับ แบบนี้ก็ต้องใส่กระจายกระจายตัวกันไปก่อน อันไหนไม่ดีก็ค่อยย่อยทิ้ง สำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำหนึ่งกิจกรรมที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด การเดินทางซีซั่นตะลุยรอยแยกห้วง มิติที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับของเยอะมาก และก็บวกพลังโคตรเยอะนะครับ ฉะนั้นอย่าลืมไปเล่นกันนะครับสำหรับ part นี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย